ทุกคนผม จะถ่ายคลิปแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะไปฟาร์มเหมือนเดิม แต่โคตรวาร์ปช้าเลย รำคาญผมไม่เอาถ้ามันวาร์ปช้าผมไม่ไปก็ได้ เมื่อไหร่มันจะวาร์ปสักทีเนี่ย โอเค <coughs> ตอนนี้ผมก็วาร์ปไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผม ก็มาถึงโลกสองกันแล้วสึก เฮลโลเกมกระตุกมาก โอเค เราจะลองมาใช้แบบใหม่กันดู ซึ่ง แบบใหม่ถึงแม้ว่ามันจะดีแต่เกมก็กระตุกได้ยังไงเนี่ยฮะ มันมีอะไรน่ากระตุกกันแน่ ที่กราฟิกเราปิดกันขนาดต่ำขนาดไหนกันแล้วเนี่ย กระตุกอะไรเนี่ย ทุกคนผมเห็นกล่องสมบัติละ ซึ่งในเซิร์ฟนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวดังนั้น ลุยกันเลย งั้นเราจะต้องตะลุยในแบบจำลองเครื่องร่อนกันต่อ ไม่มีใครเคยมาโลกสองบ้าเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีใครมาโลกสองก็บ้าแล้วนะทุกคน ผมรู้สึกแปลกๆทำไมไม่มีใครมาโลกสอง หรือว่าโลกสองมันฟาร์มยากเหรอ ไม่น่าใช่นะ แต่ที่ผมมาโลกสองนี่เพื่อมาซื้อของให้หมดนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันจำเป็นมากเพื่อที่จะจบ แบบนี้ได้ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องความเร็วผมให้10เลย โคตรไวอะ ทุกคนก็ดูความไวดิ นี่ผมไม่ได้กด speed แม้แต่นิดเดียว ทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะ ทุกคนดูดิ มันสามารถบินได้สูงแถมเก็บเพชรได้ง่ายด้วย เราไม่ต้องใช้ speed เลยด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวนะ speed ก็ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีก บอกเลยว่าคุ้มมากปีกใหม่ ราคาถึงแม้มันจะแพงมาก แต่ก็คุ้มค่ากับที่เราเสียสละไป โอ้ my god โคตรแพงแต่ดีมาก ดูดีมันสามารถบินสูงแทนการใช้ ของของพวกเราได้เลย โอ้ my god เฮ้ย ผมตก map ได้ ผมตก map ได้ ยากนะเนี่ย การตก map ทำการเก็บ stack of coin เหรียญเป็น stack มันมีกล่องสมบัติอยู่สองด้านนะทุกคน ซึ่งเสียงผมมันจะเป็นอย่างนี้หน่อย ผมถ่ายคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัย ซึ่งสิ่งต่อไปที่จะต้องซื้อคืออะไร แต่ก่อนเราจะไปดูนั่นแหละ เราจะต้อง ฟาร์มก่อน ซึ่งบอกเลยว่าวิธีการฟาร์มนั้นใช้เวลานานนาน ซึ่งบอกเลยในหนึ่งคลิปผมจะทำคลิป โดยเฉลี่ยแล้วคลิปจำลองเครื่องร่อน คลิปวิดีโอจะไม่ได้ยาวเหมือนคลิปวิดีโออื่น เช่น The Strongest Battleground 1 ชั่วโมง 30 นาที จะไม่ได้ยาวขนาดนั้น Evade เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะไม่ได้ยาวเหมือน Evade หรือ The Strongest Battleground เพราะว่า ผมนะต้องใช้เวลาฟาร์มนานกว่าทุก map ซึ่งบอกเลยนานกว่า Evade และนานกว่า The Strongest Battleground มาก ผมจึงต้องใช้เวลาในการตัดดังนั้น ผมเลยต้องตัดส่วนที่ใช้เวลานานมากเกินไป บอกเลยว่า จะทำให้ทุกคนเบื่อได้ ซึ่งคลิปวิดีโอโดยปกติ ที่ผมเห็นคลิปที่สั้นที่สุดน่าจะสั้นสัก2 1 2 นาที1 ถึง 2 นาที แต่ถ้าผมไม่รวมคลิป short นะ แสดงว่าคลิปมันก็นั่นแหละ คนที่ทำคลิปยาวสั้นที่สุดน่าจะสัก1 นาทีกว่าๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อสิ่งต่อไปกัน ซึ่งกิลเดอร์นั้นโอ้โหแพงมากผมว่ายังไม่ซื้อดีกว่า80,000กว่า อันนี้70,000ผมว่าเราต้องซื้อตอนนี้แหละ บูทโอ้โห90,000แพงสุดละ แสดงว่าเราจะต้องซื้อเป็นอย่างสุดท้ายเลยบูท
ปีกอะไรไม่ปอ
ใช่แล้วปีกมาเลยบอกเอ้ย
แมลงปอไม่ขาย
ว่ามันดีไงมันบินเร็วไง ซื้อแล้วมันดี
สนุกปีกแมลงปอในโลกหนึ่งเลยอะ
ผมอยากรู้จริงว่าโลกหนึ่งถ้าเราใช้ปีกแมลงปอแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไวขนาดแสงเลยไหม ผมก็อยากรู้แต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ พุ่ง เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ โอ้ my god พุ่งและเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะทุกคน พุ่งและเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราข้ามเหรียญไปไม่ได้นะทุกคน เฮ้ย เราข้ามเพชรไปไม่ได้ โอเค สวยเก็บเพชรได้ละ นี่ โอ้ my god เงินผมว่าน่าจะเยอะเพราะปีกแมลงปอนี้เลยล่ะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Dragonfly ใช่ไหม มันเรียกว่าปีกอะไรนะ มันคือปีก Electric Dragonfly นะทุกคน บอกเลยว่าดีมากปีกนี้ แต่เราจะต้องใช้เวลาฟาร์มอย่างมาก และ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่สั้น โดยการทำ ซึ่งวิดีโอโดยปกติคลิปของผม ตอนสมัยก่อนจะทำเวลาเกือบจะ1 ชั่วโมงแต่ก็ไม่ถึง ซึ่งจะสักประมาณ 40-50 นาที หรือ6หรือถึง 50 ถึง 59 นาที ซึ่งนั่นคือเวลาทำคลิปตอนสมัยก่อนของผม ซึ่งสมัยก่อนนั้นเกมสนุกมาก แต่สมัยนี้ ตอนนี้ผมก็ต้องผจญภัยในโลก ไม่
ครับ อืม กว่า
ทรยศ
ตายหนีเลย
ซึ่งบอกเลยว่าเราจะผ่านจากที่นี่ได้ยังไง ก็ไม่รู้ เราจะผ่านจากที่นี่ได้ยังไง ตอนนี้ก็ผ่านมา 10 EP ซึ่งอันนี้คือ EP ที่ 11 ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 11 ละ เพราะ EP ที่ 10 คือ Arctic Dragonfly หรือว่าปีกที่เราใช้อยู่ตอนนี้
แล้ว มีโอกาสไม่เจอ
ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราซื้อของให้ครบเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยาวอะไรครับ
ว่าจู่ๆมีนกสาวเข้ามาหา
ผมว่าคงจะไม่มานะ ขอเถอะอย่ามาเลย ไม่งั้นผมจะหัวกะโหลกแตกแน่ ให้ตายเถอะผมไม่อยากได้จริง ขอเถอะ อย่ามาเลย
อยากไปเกมต่อไปแล้วเหรอ
อยาก ซึ่งตอนนี้แหละรีบอยากจบ quest แล้วไปเล่น Eat Food เอ๊ะ เฮ้ย ไม่จำเป็นนี่ Eat Food เดือนตุลาเดี๋ยววันที่ 10
ไม่ใช่อีฟูดสิ
Eat Food วันที่15เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเล่น เอ้ย14ดีกว่า
ไม่ใช่อีฟูดสิ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปเล่น
ไม่ใช่จบเลยนี้เราต้องทำอะไรต่อ
ก็เล่นดอไง ซึ่งผมไม่ชอบ
ไม่น่าเขา100ประตูนะไอ้หนุ่ม
บอกเลยว่า100ประตูนั้นผมว่ายากมาก เพราะว่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่ว่าจู่ๆเลือดเหลือน้อยแล้วอยู่ที่ห้อง99แล้วจู่ๆอายโผล่มาแล้ว
ผมก็เป็นเหมือนกัน ผมอะเลือดเหลือน้อยเพราะผมไปเหยียบกับดักแล้วเปิดห้องขุมสมบัติอะใช่ไหม แล้วผมโดนกับดักไปหลายรอบจนเลือดผมเหลือน้อย แต่ตอนแรกอะที่ผมอะไม่เหลือ ผมไม่ได้เลือดเพิ่มเพราะว่าผมเปิดห้องต้นไม้ไม่ได้เพราะลืมซื้อกุญแจหัวกะโหลก นั่นแหละ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ถึงความตายอะนะ
แล้วเราจะเล่นกันสองคนเหรอ
แน่ใจนะ แต่อย่างแรกคือต้องห้ามให้เครื่องกระตุก ด้วยเด็ดขาด
ตอนวิ่งหนีสิ
คือมันกระตุกปุ๊บ ตอนแรก อุ้ยใกล้ถึงห้องสุดท้ายแล้วแย่อ้าวเกมกระตุก จี๊ด คุณตายเพราะสี อะไรอ่ะ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะ
แล้ว ห้องเก็บทองแต่สะพานเท่าไหร่
บอกเลยผู้ใช้ที่ คนที่ใช้แท็บเล็ต
เจอซีก็ได้
คนที่ใช้แท็บเล็ตจะลำบากมากที่สุด
อย่างเช่นคุณตอนของฉัน
ถูกต้องโคตรลำบากเลย
ทั้งๆที่มันใหญ่คุณคิดว่าใหญ่มันจะง่ายเหรอ
เมมมาน้อย มีน้อยไงคะคุณ
ใหญ่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ใหญ่ถึงแม้มันจะดู
มันคิดดัก
อุปสรรคอย่างคิดดับ แต่อุปสรรคที่หายนะมากที่สุดของผมเลยก็คือ
แล้วเกมกระตุก
เกมกระตุก กระตุกขนาดที่ว่าเปิดกราฟิกเต็มแทบไม่ได้ เปิดปุ๊บ อ้าว ไม่เหลือคอม
ซ่า
ไม่เหลือซาก ไม่เหลือสิ้น บอกเลย เมมเขา
ตัวเองนี่คือตัวของเราเมื่อเห็นตัวไม่เสียง อายกลายเป็นซีอีกตัวหนึ่งแล้ว ใช่ไหม
บอกเลย คือเกมดอช่วยพัฒนาสิ่งนี้ได้ไหม เกมโคตรกระตุก แล้วผมเกลียดเกม
เมื่อนกบินมาชนต้นไม้
แล้วผมเกลียดเกมนี้
เกมต่อไปคือดอ quest คืออะไรนะ
ต่อไปเราจะต้องทำการพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะคะทุกคน โอ
เกมต่อไปคือด้อ quest คือ อะไรนะ
จบ100ประตู
ขอร้องหลายห้ามเอา quest นั้นได้ไหม เอา quest นี้ได้ไหม
ไม่จบ2ด่าน
ไม่หมายถึง quest แบบ จบอะไรรู้ไหม
อะไร บอกเลยคลิปดอน่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดละเพราะว่า
จบ 200 ประตู มันไม่ได้สั้นที่สุดนะ
สั้นกว่า5นาทีด้วยซ้ำ
5 นาทีที่ไหน
เพราะว่าผมจะเล่นเกมดอแบบว่าสั้นที่สุดเพราะว่าผมจะไม่ได้ใช้แท็บเล็ตแล้วตอนเล่นเกม
เมื่อตอนตายโอเคตอนนี้ครับจบคลิปแล้วครับบาย
ซึ่งผมบอกเลยว่าผมจะไม่ใช้แท็บเล็ตถ่ายดอแน่นอนแต่ด้วยอุปสรรคที่ยากเย็นลำบากลำบากที่ผมต้องถ่ายคลิปเพียงแค่5นาทีเท่านั้น ทุกคนจะได้ดูสั้นเพียงแค่5นาทีเป็นตอนตัดนั่นเอง <laughs> เอ้ยมันได้ดูแค่5นาทีมันช่วยไม่ได้นะทุกคนจริงผมไม่สามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้
เพราะไม่งั้นคุณอาจจะโดนบทขยี้
ผมไม่อยากโดนบทขยี้แต่ผมต้องขออภัยจริงผมไม่สามารถใช้แท็บเล็ตได้
มึงนะ
ผมขอร้องจริง โคตรขอร้องเลยขอเถอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจู่ๆเปิดมาเจอไหมกางเขน
เปิดมาเจอไหม
หยิบก่อนแล้วกันตอนไม่มีซิก
ให้ซิกมันอยู่นิ่งๆสักไม่กี่วิแล้วเราค่อย
ตายซะสิ
คือตอนนั้นผมเสียดายเลย
แต่เมื่อเรา เห็นทำไมตรงนี้มันเปิดอะ
ผมก็รู้สึกโคตรเสียดายเลยกับตอนที่ผมอะเล่นซีกใช่ไหมกับซีกใช่ไหมแล้วผมอะมีวิตามินพอดีแต่ผมกินแล้วผมไปถึงห้องสุดท้ายแล้วมันค้างใช่ไหมผมก็เลยตุยเพราะซี
รูดดาบ เกมกระตุกผิดเวลา
ผิดเวลาแล้วไง
พื้นที่ใหม่พี่เราเห็นพื้นที่ใหม่ยัง
เห็นแล้วเห็นตั้งนานแล้วด้วยซ้ำคือทะเลไงล่ะ
มั้งนะทำไมทะเลมันมีหิมะ
ช่างมันเถอะ
ฮะ
ฮ่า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 โอ้ตกโลกไปแล้ว
โอ้หน้าตาเหลี่ยมจัง
What the
หน้าตาเกย์จังเลย
เดี๋ยวผมจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มนะ What the
<laughs>
นี่ใช่ตัวละครผมไหมเนี่ยช่างมันเถอะ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่มีอะไร
ฮะ
ก็ทุกคนเดี๋ยวผมขอใช้เวลาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
มีคนเล่นด้วยนะ มีคนเล่นด้วยนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะซื้อ ปืนใหญ่อันใหม่ซึ่งใช้เวลาโคตรจะนาน แต่เราจะลองมาทดสอบดูกันว่ามันจะเป็นยังไงคือดูจากหน้าตาแล้วผมรู้สึกถึง ความเป็นช่าง และดูไปดูมามันก็เหมือนรถ สำหรับช่าง เหมือนไว้เทปูนซีเมนต์ ซึ่งมันสามารถทำให้เราพุ่งไกลได้แต่ประโยชน์อยู่ไหน ช่างมันก่อน แต่บอกไว้ก่อนนะว่า เราจะค่อยเจอกันคลิปหน้า ก็นะทุกคน ปืนใหญ่อันใหม่ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แต่บอกเลย ถึงแม้ปืนใหญ่ของอันใหญ่อันใหม่ก็จะดีแต่ก็บอกเลยว่า ปืนใหญ่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก นอกจาก ที่จะพุ่งให้ไกลขึ้นนั่นแหละ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ